สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Netflix นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ลบประวัตินะฮะหนังเรื่องไหนที่เราเคยดูไปแล้วเนี่ยครับ และเราต้องการลบมันออกไปจากประวัติการรับชมของเรานะครับ ก็ทำได้ง่าย ๆ เลยครับผม วิธีการนี้เนี่ยทำได้ทั้งบนคอมและบนมือถือนะครับ แต่ผมแนะนำให้ทำบนคอมจะง่ายกว่านะครับ โอเค เมื่อพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่ Netflix ก่อนนะครับ จากนั้นไปตรงที่มุมขวาบนนะครับที่เป็นรูปหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับสำหรับคนที่เข้าบนคอมนะฮะส่วนคนที่ใช้มือถือนะครับ ก็ให้ไปตรงมุมขวาล่างนะครับ ในส่วนของเพิ่มเติมเมนูตรงนี้นะครับ ก็จิ้มไป1ทีครับผม คนที่ใช้บนคอมนะครับ ก็เอาเมาส์ไปวางไว้ตรงรูปหน้าโปรไฟล์เรานะฮะ จากนั้นนะครับไปที่เมนูบัญชีเลยนะครับผม เมื่อมันเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมานะครับ ไปที่โปรไฟล์ของเรานะฮะ และไปกดตรงลูกศรทางด้านหลังโปรไฟล์นะครับ หรือจิ้มไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับผม มันก็จะมีเมนูขยายเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานิดนึงครับผม ในส่วนของกิจกรรมการรับชมตรงนี้นะครับ ให้กดไปเลยครับผม เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีบอกนะครับว่าเราได้ดูหนังเรื่องไหนอะไรยังไงไปบ้างวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านหลังของหนังเรื่องนั้นที่เพื่อนๆต้องการจะลบนะครับ มันก็จะเป็นรูปเครื่องหมายกลมๆและมีขีดฆ่าตรงกลางแบบนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปเลยครับ จากนั้นมันก็จะบอกว่าหนังเรื่องที่เพื่อนๆดูอันนี้เนี่ยจะถูกลบภายใน 24 ชั่วโมงนะครับผม และถ้าเกิดของใครเนี่ยต้องการทำกับหนังเรื่องอื่นด้วยนะครับ ก็กดทางด้านหลังนะครับ หรือถ้าเกิดของใครต้องการลบทุกอันเลยนะครับ ให้เลื่อนลงมาทางด้านล่างสุดเลยครับผม จากนั้นนะครับก็กดไปที่ซ่อนทั้งหมดเลยครับ ปุ่มนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ อีก 24 ชั่วโมงนะครับ เจ้าพวกประวัติการดูทั้งหลายของเพื่อนๆเนี่ยก็จะถูกลบไปเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆก็กลับไปดู Netflix ต่อใช้งานได้ตามปกติเลยครับผม โอเคครับผมนี่ก็เป็นวิธีการนะครับ ลบประวัติหนังที่เราดูบน Netflix นะฮะออกไปนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากครับ ลองนำไปทำดู มีอะไรเพิ่มเติมก็พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ